สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูแปลงข้าวของอ่าลุงเสานะครับ ซึ่งได้ใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มากกว่า สี่ ปีแล้วนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในฤดูนี้นะครับ จะค่อนข้างเจอปัญหาเรื่องฝนค่อนข้างจะชุกนะครับ ซึ่งปัญหาหลักของข้าวญี่ปุ่นก็คืออาต้นค่อนข้างอ่อนนะครับ ก่อนหน้าที่จะใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มนะครับ ลุงเสานะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของข้าวล้มนะครับแต่หลังจากนำปุ๋ยตาควายยิ้มมาใช้แล้วนะครับ ข้อดีก็คืออย่างที่เห็นนะครับ โดน ฝนต่อเนื่องจนวันเกือบถึงวันเกี่ยวนะวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเจอฝนก็ซึ่งประมาณ สี่ห้า วันนี้เอง สังเกตดูนะครับ แปลงข้าวญี่ปุ่นของ ลุงเสานะครับ ไม่ล้มเลยนะครับ และอีกที่สำคัญแปลงนี้เป็นแปลงข้าวเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ เกวียนละ หมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่ง ถ้าข้าวราคาเกวียนละ หมื่นห้าพัน นะผมคิดว่าเกษตรกรนะครับกล้าซื้อปุ๋ยแน่นอน จะแพงแค่ไหนก็กล้าใช้นะครับ แต่ที่เลือกใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือต้นค่อนข้างแข็งแรง ใบธงนะครับ เขียวจนวันเกี่ยวนะครับทำให้เมล็ดใสนะครับ น้ำหนักดีนะครับ นี่คือสิ่งที่เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ที่ใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มชื่นชอบนะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ผมได้มีโอกาสไปประเทศญี่ปุ่นได้เห็นแปลงข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งปัญหาคล้ายกันเลยนะครับ คือต้นอ่อนนะครับ แล้วเขาเจอปัญหาเดียวกันคือฝนตกหนักนะครับ มีพายุเข้านะครับ ข้าวล้มราบเลยนะครับ แต่ในเมืองไทยนะครับ แปลงข้าวญี่ปุ่นของพ่อเสานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ และอีกหลาย ๆ แปลงนะครับจำนวนประมาณ สามถึงห้าร้อย ไร่นะครับ ที่ทางพ่อเสาดูแลนะครับ อย่างที่เห็นครับ ข้าวไม่ล้มนะครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มนะครับ ทำให้ต้นข้าวแข็งแรงนะครับ ข้าวเขียวนานจนวันเกี่ยวน้ำหนักดีนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบปุ๋ยตาควายยิ้มนะครับ อยากฝากให้ไปลองทดลองใช้ก็ได้บิ้งสองบิ้งนะครับ แล้วท่านจะรู้สึกประทับใจอย่างพ่อเสาที่ใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มครับ